สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ TannieGo ค่ะ ตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่ร้านคุณน้ำฝนนะคะ เป็นร้านที่ขายหอยทอด ผัดไทย ขนมผักกาด แล้วก็ผัดหมี่กระเฉดที่พูดมาทั้งสี่อย่างเนี่ยแทนสั่งหมดเลยค่ะทุกคน คือแทนอ่านในรีวิวนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเด็ดที่ขนมผักกาดนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านแทนค่ะแทนก็เลยลองแวะมาชิมดูนะคะ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่ชอบทานหอยทอดผัดไทยหรือว่าขนมผักกาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้งสี่เมนูเนี่ยรสชาติจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรออีกอึดใจเดียวค่ะแทนสั่งไปแล้ว อันนี้เป็นเมนูคร่าวๆนะคะที่ มีของทางร้านนะคะ คือเพียบเลยอะ มีเมนูแนะนำนะคะ เป็นหมี่กระเฉดกุ้งสดนะคะก็แทนก็สั่งแล้ว แล้วก็มีผัดไทย แทนสั่งเป็นผัดไทยกากหมูนะคะ ทุกคน เมนูอีกด้านหนึ่งนะคะ ทุกคน เป็นอันนี้คือใครชอบทานหอยนางรมหรือว่าหอยแมงภู่ปนกันก็สั่งได้ออส่วนก็สั่งได้นะคะสำหรับแทนเนี่ยแทนสั่งเป็นขนมผักกาดโอเค ที่เขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำแล้วก็เป็นหอยทอด แทนไม่ได้สั่งหอยทอดค่ะทุกคน แทนสั่งเป็นหมึกทอดนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่เมนูนะคะเผื่อจะเป็นแนวทางสำหรับคนที่มาแล้วไม่รู้จะสั่งอะไรดีก็ดูคลิปของแทนแล้วก็จดเอาไว้ได้เลยค่ะ จานแรกมาแล้วนะคะ คือขนมผักกาดค่ะทุกคนนี่ เมนูที่เขาบอกว่าเป็น signature นะคะ ที่บอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวเราต้องมาชิมกันนะคะ จานที่สองนะคะ ทุกคนจะเป็น ปกติเราจะสั่งเป็นหอยทอด แต่ว่าจานนี้ แทนสั่งเป็น นี่ หมึกทอดค่ะ กรอบๆแปลกดีเหมือนกันเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ส่วนจานที่สามนะคะ รอไม่นานค่ะ จะเป็นผัดไทยกากหมูค่ะทุกคน จานที่สี่มาแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็น signature นะคะ ที่เป็นเมนูแนะนำนะคะ เป็น ผัดหมี่กระเฉดค่ะ เป็นของโปรดแทนด้วย เดี๋ยวเราได้เวลามาชิมนะคะเขามาครบแล้วทั้งสี่เมนูนะคะ ทุกคน ขอบอกว่าแต่ละเมนูเนี่ยจานไม่ใหญ่นะคะ ท่านคิดว่าน่าจะมีจานที่ห้าค่ะ เดี๋ยวขอชิมทั้งสี่จานนี้ก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างที่เขารีวิวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน ขอมาเริ่มจานแรกที่เป็น signature ของทางร้านคุณฝนก่อนนะคะ นี่ให้ดูขนมผักกาด นี่นะคะ อืมหอม เดี๋ยวขอชิมชิมแบบไม่ปรุงทุกจานนะคะทุกคน นี่ อืม โอเคนะ มันจะติดหวานนิดๆฉันว่านะ ใส่พริกป่นอีกหน่อยอ่ะจะอร่อย นี่นะ อืม นี่ ดูใกล้ๆนะคะทุกคน นี่ ขนมผักกาดก็จะมีไข่ แทนว่าไข่แดงๆเนี่ยมันจะเป็นไข่เป็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเต็มจานเลยอ่ะ โอเค อืม อืม โอเค เช็ดปากนี่นะคะเพื่อความสุภาพ มื้อที่สองอยากให้ทานอะไรก่อนคะ อืม ขอเป็นผัดไทยดีกว่า ผัดไทยกากหมูค่ะ นี่ ทุกคน ดูเส้นผัดไทย คู่มากับกากหมู นี่ยังไม่ปรุงนะคะกินแบบ แบบ original จะดูว่ารสชาติของอาหารเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ นี่ผัดไทยกากหมู อืม ทุกคน อันนี้คือกากหมูจริงๆนะ ไม่ใช่ครับหมูนะ คือเป็นกลิ่นกากหมูเจียวอ่ะ ซึ่ง เพราะทางร้านเนี่ยเขาทำเองนะคะ กินก่อนชอบกินกากหมูอ่ะ อืม เมนูที่สามนะคะ หมึกทอด เบื่อหอยทอดแล้วมากินหมึกทอดดีกว่า คือถ้าใครชอบทานอส่วนก็ทานนะคะอ่า นี่นะคะ เดี๋ยวดูซูมใกล้ๆเลย ปลาหมึกเขาก็ตัวใหญ่นะ นี่ นี่นะคะ เออ อืม อืม อร่อยทุกคน คือน้ำจิ้มเขาแบบ หอยทอดเนี่ยมันออกเปรี้ยวๆแล้วก็เผ็ดๆนิดๆนะคะ มันจะไม่ค่อยออกหวานนะถ้าเป็นหอยทอดอ่ะ ถ้าเป็นหมึกทอด อืม อร่อย เดี๋ยวนี้ อืม ดูดิทุกคน ปลาหมึกใหญ่นะนี่อันนี้เห็นไม่เห็นหนวดปลาหมึกไหมคะ บุงบอกแล้วเป็นปลาหมึกใหญ่ โอเค อืม แล้วก็มาถึงเมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนูนะคะเมนูสุดท้ายแล้ว ผัดหมี่กระเฉดทุกคน จะบอกให้เมนูนี้ของโปรดเลยอ่ะผัดหมี่กระเฉด เนี่ยแล้วดูมีกุ้งมาให้สองตัวนะคะ อืม กินผัดหมี่ก่อน อืม อืม มันหอมกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนเส้นไหม้ๆอ่ะนิดๆนะคะแล้วก็ มีกระเฉดอ่อนๆไม่ได้เหม็นมากโอเคชิมแล้วนะ อืม อร่อย ทุกคน คือมันบอกไม่ถูกรสชาติมันนัวๆถ้าใครชอบทานหมี่กระเฉดนะคะ แนะนำนะคะเมนูนี้ ค่ะทุกคนเดี๋ยวแทนขอทานให้เสร็จเรื่องราวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปตอนท้ายนะคะทั้งเรื่องราคาแล้วก็รสชาติด้วยรวมๆทั้งหมดนะคะ ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแทนก็ทานผัดไทยหอยทอดจนหมดแล้วนะคะทั้งสี่จานนะคะแล้วก็สั่งขนมหวานไม่ใช่ของร้านนี้นะคะแทนสั่งจากร้านด้านหลังจะมีร้านขายขนมหวานอยู่ด้านหลังด้วยแล้วเดี๋ยววันหลังจะรีวิวให้ฟังนะคะวันนี้แทนจะนั่งเพื่อรอหลบฝนค่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะทานขนมหวานนะคะแทนขอสรุปทั้งสี่เมนูที่แทนบอกไปแล้วนะคะคือรสชาติแทนให้ผ่านนะคะคือถูกปากแทนอร่อยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าความอร่อยของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะบางคนอาจจะว่าอร่อยบางคนอาจจะว่าไม่อร่อยก็ไม่ว่ากันนะคะยังไงให้คุณมาพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วกันค่ะอ่ะลืมบอกเลยว่าราคาของทั้งสี่เมนูสี่จานเนี่ยทั้งหมดนี้ราคารวมน้ำด้วยหนึ่งขวดนะคะสองร้อยหกสิบห้าบาทค่ะซึ่งราคาก็เป็นมาตรฐานนะคะก็คือไม่ได้แพงหรือไม่ได้ถูกนะคะร้านนี้นะคะแทนแนะนำค่ะใครที่ชอบผัดไทยหอยทอดขนมผักกาดเนี่ยมาทานร้านนี้ได้เลยในครั้งหน้านะคะแทนจะพาไปชิมหรือไปเที่ยวที่ไหนนะคะติดตามตอนต่อไปนะคะทุกคนหรือว่าใครมีร้านไหนที่แนะนำนะคะคอมเมนต์ใต้ล่างใต้ล่างนี้นะคะมาได้นะคะแทนจะพาไปชิมค่ะเพื่อเป็นประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะคะ ค่ะใครที่ยังไม่กดติดตามช่อง TannieGo นะคะช่วยกดติดตามช่อง TannieGo ด้วยค่ะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้แทนในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะไปพร้อมกับฝนเลยค่ะทุกคน